บนห้องเสียงดังนะคะ จะมีทั้งเสียงพัดลม เสียงที่ เครื่อง ฟอกอากาศ แย่หายแล้ว จริงๆเมื่อวานพี่อ้อยตรวจก็ขีดเดียวแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจเนาะ เราก็เก็บตัวกักตัวเนาะ แล้วก็ ดูวันนี้อีกวันหนึ่ง วันนี้ พี่อ้อยเหลือพาวินะคะ เหลือพาวิที่จะทานเย็นนี้นะคะ อีกตอน2 ทุ่มเนาะ เหลืออีก4 เม็ด เหลืออีก4 เม็ดนะคะ เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ เพราะคุณหมอบอกแล้วว่า ตอนนี้นะคะคือเขาไม่ได้แรงมาก ไม่ได้แรงเหมือนสมัยก่อนนะคะ จะต้องมียาแก้ไข้แก้หวัดแก้นู่นนี่นั่นเนาะ แต่ของพี่อ้อยมีแค่พาวิกับยาพ่นคอแค่นั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณหมอบอกทานยาหมดก็หายนะคะ ก็จริงอย่างคุณหมอว่านะคะ จริงๆพี่อ้อยหายมา 2 วันแล้วเนาะ แต่เราก็กะว่าอยู่กักตัวแล้ว จะให้แบบทานยาให้หมดก่อนเนาะ เพื่อความมั่นใจนะคะ ก็นี่เป็น ยา 4 เม็ดสุดท้ายนะคะ ที่จะทานคืนนี้เนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะคะ โรคนี้เนาะไม่ได้หายไปจากเรานะคะ ถ้าภูมิเราตก ภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอเมื่อไหร่เขาก็จะกลับมานะคะ พอดีพี่อ้อยภูมิตกเนาะ ก็จะติดเชื้อง่ายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ